สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผม คลิปวันพีชหัวข้อวันนี้ครับ เป็นการคลายปริศนานะครับ เชือกของพาวลีมาจากไหนครับผมบางคนก็รู้แล้ว แต่บางคนที่ไม่รู้นะผมก็ถามกันมาจังเลยนะ เรียกว่าเป็นหนึ่งคำถามที่มีการถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับว่าพี่ครับอธิบายผมหน่อยทีครับพี่ว่าไอ้เชือกของพาวลีเนี่ยมันเป็นพลังผลปีศาจอะไรครับพี่เป็นพลังผลปีศาจเชือกหรือเปล่าครับพี่ผมนี่อยากรู้เรื่องนี้ซะเหลือเกินนะครับพี่ <laughs> จริงๆแล้วมันก็มีการเฉลยเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกๆแล้วครับผมตั้งแต่ภาควอเตอร์เซเว่นแล้วด้วยซ้ำไปนะแต่โอเคครับผมไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเราก็จัดขึ้นมาเป็น1คลิปเป็น1หัวข้อไปเลยนะจะได้อธิบายแล้วก็ให้รู้โดยทั่วกันนะครับว่าแท้จริงแล้วครับเรื่องนี้นี่มันยังไงกันแน่นะแต่ก่อนที่จะเฉลยนะครับว่าเชือกของพาวลีนเนี่ยมันเป็นความสามารถลักษณะไหนครับเรามาทำความรู้จักครับประวัติเรื่องราวของพาวลีกันก่อนนะพาวลีนั้นเรียกว่าน่าจะเป็นคนที่แบบบ้านเกิดเมืองนอนอะไรเนี่ยก็อยู่ที่เมืองวอเตอร์เซเว่นเลยนะครับย้อนไปในวัยเด็กนะพาวลีในอายุ 12 ขวบเขาได้เห็นปรากฏการณ์ขบวนรถเดินทะเลสายแรกของโลกที่เมืองวอเตอร์เซเว่นเนี่ยทำให้ตัวพาวลีเนี่ยมีความประทับใจมากๆครับด้วยความประทับใจนั่นเองครับทำให้ตัวพาวลีเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับจนทำให้เขาได้กลายเป็นช่างเรือฝีมือดีครับแล้วก็ได้มาทำงานกับคุณลุงไอซ์เบิร์กนั่นเองครับและด้วยการที่พาวลีเองเนี่ยก็อยู่ที่เมืองวอเตอร์เซเว่นมาอย่างยาวนานครับทำให้เขาได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากไอซ์เบิร์กเป็นอย่างมากนะครับเรียกว่าเป็นคนใกล้ชิดไอซ์เบิร์กที่ไอซ์เบิร์กนั้นไว้วางใจมากที่สุดรองจากแฟรงกี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะจะมีเหตุการณ์ที่พวก CP9 เนี่ยพยายามที่จะมาชิงแบบแปลนนะครับไอซ์เบิร์กนั้นได้มอบแบบแปลนจริงให้แฟรงกี้ไปแล้วนะแต่เขาก็ได้วางแผนนะครับว่าให้พาวลีเนี่ยเอาแบบแปลนปลอมนั้นแล้วก็ให้หนีไปเลยนะครับเพื่อทำให้คนที่จะมาเอาแบบแปลนปลอมนั้นเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแบบแปลนจริงๆนะครับจะต่างจากพวก CP9 ที่แฝงตัวเข้ามาครับที่มีทั้งล็อบลุจีนะครับหรือว่าแคลิเฟอร์หรือรวมถึงคาคูด้วยนะครับก็เป็นช่างฝีมือดีที่ใกล้ชิดกับคุณลุงไอซ์เบิร์กนะแต่ก็อยู่กับคุณลุงไอซ์เบิร์กได้ไม่นานนะครับผมพวกนั้นก็แฝงตัวมาประมาณ5ปีนะถึงแม้ว่าจะใกล้ชิดนะแต่ไอซ์เบิร์กไม่ได้ไว้ใจเท่ากับพาวลีนะครับตำแหน่งของพาวลีในบริษัทกาเลล่าคอมพานีนั้นเขาก็เป็นหัวหน้าคนงานครับผมด้านงานโครงสร้างนะครับก็เป็นคนที่ฝีมือดีมากๆอยู่แล้วนะครับผมทุกคนต่างยอมรับในเรื่องฝีมือการซ่อมเรือการสร้างเรือของเขานะครับเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งเลยนะครับที่เหล่าคนในเมืองวอเตอร์เซเว่นเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็แบบว่านับถือพาวลีนะแต่เขาก็มีข้อเสียนะเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเล่นการพนันแล้วก็ติดการพนันครับจนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีหนี้สินท่วมหัวครับเคยเกือบจะขโมยเงินพวกลูฟี่เพื่อไปใช้หนี้การพนันด้วยนะครับผมแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะนิสัยแปลกๆอีกอย่างหนึ่งของพาวลีคือเขาเป็นผู้ชายประเภทแบบขี้เขินขี้อายต่อพวกผู้หญิงที่แบบแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่นะ ผู้หญิงที่แต่งตัวขาสั้นๆ กระโปรงสั้นๆ อะไรพวกนั้นเนี่ยจะทำให้พาวลีเนี่ยมีอาการเขินหน้าแดงครับ แล้วก็จะบ่นพวกผู้หญิงเหล่านั้นว่าทำไมไม่แต่งตัวให้มันดูเรียบร้อยแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยหัดแต่งตัวให้มันดูเรียบร้อยรักนวลสงวนตัวหน่อยได้ไหมเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรครับผมมันเขินเขานะในช่วงก่อน time skip ตอนนั้นเนี่ยพาวลีก็อายุ 24 ครับผมก็ยังหนุ่มยังแน่นนะเขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่ช่วยแฟรงกี้เนี่ยในการสร้างเรือ Thousand Sunny ด้วยนะครับเรือ Thousand Sunny เนี่ยก็คนที่วาดแบบแปลนขึ้นมาก็คือแฟรงกี้นะครับในขณะที่แฟรงกี้กำลังสร้างเรือต่อเรืออยู่คนเดียวเนี่ยตอนนั้นก็มีคุณลุงไอซ์เบิร์กครับมาช่วยนะพาวลีก็เดินเข้ามาแล้วบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันทอมสเวอร์เกอร์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ฉันต้องเอาด้วยแล้วนะฉันต้องสร้างด้วยนะก็เลยไปช่วยเขาสร้างนะครับก็เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งพาวลีนะมีลูลูครับผมมีไทลุสตันนะครับมีไอซ์เบิร์กนะแล้วก็มีพาวลีครับที่ช่วยกันสร้างเรือ Thousand Sunny นะโอ้เรือซันนี่นี่มีประวัติที่แบบเจ๋งมากนะมีแต่ช่างเรือฝีมือดีระดับโลกทั้งนั้นเลยนะผมที่มาสร้างเรือลำนี้นะแล้วในปัจจุบันนี้ครับผ่าน time skip มาแล้วครับพาวลีก็อายุ 26 แล้วครับหน้าตาก็ดูหล่อๆขึ้นนะดูโตขึ้นดูเฟียวขึ้นนะครับแต่รู้สึกว่านิสัยการติดการพนันของเขาเนี่ยยังคงแก้ไม่หายครับผมก็ยังคงติดการพนันอะไรอยู่เหมือนเดิมนะเพราะในฉาก mini story หน้าหนึ่งนะครับผมก็มีเหตุการณ์ที่พาวลีเนี่ยกำลังวิ่งหนีครับโกยตีนแตกจ้ำอ้าวกันเลยทีเดียวนะคือเขาเนี่ยวิ่งหนีทั้งแฟนคลับแล้วก็วิ่งหนีทั้งเจ้าหนี้ที่มาคอยตามทวงหนี้เขานะครับผม จริงๆแล้วคือเป็นคนดังนะแฟนคลับอะไรก็เยอะนะผมแต่แก้นิสัยติดพนันไม่หายนะและเกียรติประวัติอีกอย่างหนึ่งของพาวลีครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ารถขบวนเดินทะเลลำที่2สายที่2เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาแล้วครับผมก็เรียกว่าเป็น Puffing Ice ครับซึ่งแน่นอนครับว่าหนึ่งในผู้สร้างเนี่ยก็มีพาวลีอยู่ด้วยนะกลับมาเข้าสู่ประเด็นที่เราจั่วหัวกันไว้ครับผมคือเชือกของพาวลีเนี่ยมาจากไหนครับสไตล์การต่อสู้ของพาวลีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเชือกเนี่ยออกมาจากร่างกายของเขาใช้โจมตีศัตรูใช้มัดศัตรูอะไรได้นะซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นความสามารถจากผลปีศาจนะครับมันก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วอย่างชัดเจนนะครับโดยจาโอดะเองนะก็เหมือนกับว่าตัวพาวลีเองเนี่ยเขาเป็นช่างนะครับมีความสามารถในการมัดเชือกใช้กับงานไม้อะไรต่างๆอยู่แล้วครับเขาก็ได้เก็บเชือกเหล่านั้นเนี่ยไว้ในเสื้อไว้ที่ใต้แขนเสื้อของเขาครับแล้วก็เอามาใช้ในการต่อสู้โจมตีศัตรูนั่นเองครับผมก็เท่ากับว่าไม่ได้เป็นพลังผลปีศาจนะผม มันก็เป็นเชือกธรรมดานี่แหละครับผมมันก็เป็นเชือกธรรมดาที่อยู่ในร่างกายพาวลีที่เอามาใช้ต่อสู้นะซึ่งผมว่ามันก็ make sense นะแกแค่เอาเชือกมาโจมตีศัตรูมันไม่ต้องเป็นผลปีศาจก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นก็ได้ เอาเป็นแค่แบบเชือกธรรมดามาโจมตีคนนี่แหละนะลองคิดดูเล่นๆนะว่าถ้ามีผลปีศาจเชือกจริงๆคือมันจะเป็นพลังประเภทไหนมันไม่ดูง่อยไปหน่อยหรอว่าพลังผลปีศาจเชือกนี่นะพลังผลปีศาจเชือกนี่นะมันไม่ไปดูตลกกะโหลกกะลาไปหน่อยแล้วนะพลังของพาวลีเขาไม่ได้เป็นผลปีศาจนะครับก็เป็นความสามารถของตัวพาวลีเองนะที่แบบมีทักษะในการใช้เชือกมัดเชือกอะไรมานั้นนะก็เอาทักษะนั้นเนี่ยมาผสมผสานกับการต่อสู้นะครับแล้วทั้งหมดนี้ครับผมก็คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับปริศนาเชือกของพาวลีนั้นมาจากไหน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 ก็มาจากใต้แขนเสื้อของพาวลีนั่นแหละครับผมเขาเก็บเชือกเอาไว้นะ หวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็น่าจะได้รับข้อมูลของพาวลีเพิ่มเติมแล้วก็รู้มากขึ้นจากเดิมอีกสักนิดหนึ่งก็ยิ่งดีจากคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ทำมาตอบสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะโอเคครับผมก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดสั่นระฆังกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง KOMNA Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องจากกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับพี่โปนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ